เบลล่าราณีฉายเดี่ยวซ้อมเต้นงานครบรอบช่องสามไร้เงานางเอกคนอื่น จากกรณีดราม่าใหม่ดาวิกา มากกี้ราศี มิวนิษฐา และมิ้นท์ชาลิดา แก๊งนางเอกสีมอม้าได้เมาส์เพื่อนร่วมวงการ แล้วก็ได้มีการโยงไปที่นางเอกสาวเบลล่าราณี จนเกิดเป็นดราม่าลุกลามใหญ่โต แฟนคลับของแต่ละฝ่ายก็เกิดความไม่พอใจ ต่างพากันขุดกันไปมา ชนิดที่ว่าไม่จบง่ายๆแน่นอน และถึงแม้ว่าตอนนี้กระแสจะตีกลับไปกลับมา แต่ทางด้านนางเอกสาวอย่างเบลล่าราณี ก็ยังคงลอยตัวเหนือดราม่า ออกมาโพสต์รูปภาพทำงานแบบรัวๆ ยิ่งได้ใจชาวเน็ตเข้าไปเต็มๆ ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณี ก็ได้ซ้อมเต้นในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปีช่องสาม แต่ในคลิปจะเห็นได้ว่าทางเบลล่าเนี่ยฉายเดี่ยวเลย ซ้อมเต้นคนเดียว ไม่ได้ซ้อมเต้นรวมกับนางเอกคนอื่นๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็รอคอยว่าจะได้เห็นเบลล่าราณี ได้ร่วมเฟรมกับสี่นางเอกหรือไม่แต่อย่างใด เอาเป็นว่าก็รอลุ้นกันได้เลย นั่นเองละค่ะ